ตอนนี้เราเริ่มวันแรกที่เกียวโตนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งซื้อคันไซทูพาร์ทมาเมื่อกี้ก็ตกคนละประมาณเอ่อ คนละประมาณเท่าไหร่วะ หกพัน เยนได้ประมาณนะ หกพัน เยน สองคนมันตกที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เยนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปหาข้าวกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปอาราชิยาม่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าทริปนี้แบบว่าไม่ค่อยได้ plan อะไรมาปุ๊บจองตั๋วปุ๊บปับมาเลย เสื้อผ้าก็ชุดเก่าหมดเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อใหม่เลย คือแบบมาแบบด่วนๆเลย โอเค เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ พาไปดูว่าจะไปที่อาราชิมะยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันมีแอปมีอะไรเดี๋ยวพยายามจะบอกให้รู้ว่ามันใช้ยังไงแล้วกัน
毎日休み時間車空いてるやろ。
หลังจากเกียวโต station นะครับ เราก็นั่งรถเอ่อรถบัสสาย ยี่สิบแปด นะครับ ก็คือใช้คันไซทูพาร์ทเนี่ย นั่งขึ้นได้ฟรีเลยนะ แล้วก็ใช้คันไซทูพาร์ทเนี่ยมาถึงนี่เลยนะ ที่อาราชิยาม่าเลยนะครับ ก็คือรถสาย ยี่สิบแปด เนี่ยแหละ มาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยลงมาเดินนิดหน่อยก็ถึงแล้วครับ ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นโซนขายของกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินตามป่าไผ่มาเรื่อยๆ ซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยก็ป่าไผ่ก็ยังคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเดินสบายๆ แต่พอเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเหมือนศาลเจ้าเล็กๆอยู่นะฮะ แล้วก็มี ขายของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากนั้น เราก็เดินออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ หิวมากแล้วว่าจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ ก็จริงๆป่าไผ่เนี่ยมาที่เรามาเนี่ยรอบที่สามแล้ว <laughs> ก็เหมือนเดิมแหละ แต่แค่ไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวว่าจะพาไปกิน กาแฟที่แบบเป็นร้านไอ้ร้าน ริมน้ำอะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะ เอาสีสีเหลืองเออ
กินนะคะแล้วก็ไปซื้อไดฟุกุมา อันนี้เป็นรสชาเขียว เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู อืม สตรอเบอรี่หวานมาก แล้วก็แป้งกับไส้เนี่ยให้เยอะมาก แป้งอร่อย สามร้อยห้าสิบเยนนะคะ อืม
ไม่เป็นเงินไทยกี่บาทวะ
ร้อย
เฮ้ยไส้มันเยอะอยู่นะดูดิ ไส้มันเป็นชารสชาเขียวเลยฮะ
เออให้หมดเลย
กินไอติมอะไรอยู่
ชาเขียวกับถั่วเหลืองค่ะ สี่ร้อยเยนอร่อยมาก ถึงแม้อากาศหนาวเราก็ต้องกิน มัทฉะเข้มข้นมาก อันนี้เป็นรส เอ่ม ซอย อะไรวะภาษาไทย
ถั่วเหลืองมะ
อืมถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองกับชาเขียว ตอนนี้ไอเนี่ยร้านเนี้ยมันอยู่หน้าวัดเทนริวจิเลย อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
哈，是哈。
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่คาสึระริเวอร์แล้วนะครับ แล้วก็อ่าที่เห็นแถวด้านขวานะครับ ก็คือจะเป็นเขาต่อแถวกันร้านกาแฟอาราบิก้านะครับ ก็คนเยอะมากคือตอนแรกก็จะมากินนะแต่มันต่อคือในร้านอะต่อเข้าไปเยอะแล้วนะแล้วต่อเข้ามาข้างนอกอีกเยอะเลย ก็เลยคิดว่าอ่าคงไม่กินแล้วไปกินอย่างอื่นดีกว่า น่าจะนานเกิน ครับแล้วก็นี่ฝั่งนี้นี่เป็นคาสึระริเวอร์นะครับ แล้วก็ทงเกสึ Bridge ที่จะเป็นสะพานอยู่ด้านหลังนู่น ก็แต่ตอนนี้พยายามจะมาเดินเล่นรอบๆอ่าไอ้ตรง อ่าคาสึระริเวอร์เนี่ยแหละ พยายามจะเดินเลียบแม่น้ำไปนะครับ แล้วก็จะดูวิวดูที่แบบเขาไปพายเรือกันอะ ตอนนี้อากาศดีมากบรรยากาศดีมากนะครับ จากที่เมื่อกี้นะครับไปที่ วัดเทนริวจินะครับวัดเทนริวจิเนี่ยเข้าไปข้างในก็คือก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเท่าที่เข้าไปดูเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรก็แบบแล้วถ้าจะเข้าไปข้างในอีกมันจะมีค่าค่าเข้าด้วยนะครับแล้วข้างหน้าก็จะมีขายของเล็กๆน้อยๆนะครับให้ ซื้อกลับบ้านกันนะครับ แต่ก็เราก็แค่เข้าไปสำรวจนิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกมาแล้ว แล้วก็เดินมาที่ตรงริเวอร์เนี่ยนะครับ ครับก็ที่เห็นด้านหลังนะครับก็จะมีพายเรือเล่นกันนะ เมื่อกี้เห็นราคาอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย กว่าเยนนะครับแต่ก็คิดว่าเราคงไม่พายแล้ว เฮ้ยมีนกด้วยวะมีนกอยู่บนเรือด้วย ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวดูให้ว่าค่าเรือเขาคิดกันเท่าไหร่นะ อ่าข้างหน้าตรงนี้แหละ พันแปดร้อยเยน พันแปดร้อยเยนนะครับหนึ่งชั่วโมง อ่านั่งได้ถึงสามคนเนาะ โอเคนี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายเห็นไหมเลย ก็ที่ขึ้นเรือก็จะอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆสะพานทงเกสึเลยก็คือมองเห็นเลยราคาอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย เยนนะครับนั่งได้สามคนแล้วก็ พายได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ตรงๆเรือมันทำเรือสีฟ้าถ้าเห็นเนี่ยมันจะเป็นเรือสีฟ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะ <laughs> แล้วมันพายแบบว่าจริงๆมันน่าจะทำเป็นแบบ สีไม้ให้มันดูกลมกลืนกว่านี้อะไรเงี้ยน่าจะน่าจะสวยกว่า แต่ก็ อ่าเขาได้ บรรยากาศมันดีนะพายก็แบบเย็นชื่นใจเลยอะเออ เก็บบรรยากาศ ชื่นใจมากที่นี่ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านชื่ออะไรวะ
โอ้ยมึง ร้านญี่ปุ่น ชื่อมันญี่ปุ่นอ่านไม่ออก
เมนูชื่ออะไร
เมนูกูชื่อโซโซบะ โซบะกับไข่เหมือนไข่หวานอะ
กินอิ่มเหรอวะแค่เนี้ย
อิ่ม เส้นเยอะเส้นเยอะ
อ่ะน่าชิมชิมชิมเอาเมนูเก็บดิ
ไม่กูจะดูชื่อร้านให้มึงไง
ไม่เห็นน่ะแล้วไม่เห็น
ไม่มีอ่ะ
ไม่เห็นชื่อร้านอ่ะ
โอเคมากินแล้วนะ
เนี่ยรสชาติ
อืม โซบะอร่อยมาก มันใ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 นเส้นมันฮะมีรสชาติของมันเองเลยเค็มๆน้ำซุปก็หอม
อืม
อร่อย
ส่วนนี้นะครับจะเป็นเมนูเอ่อคัตสึอะไรสักอย่าง อ่านไม่ออกเหมือนกันมันไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษเลยร้านเนี้ย นี่เป็นหมูนะก็คือเหมือนหมูทอดนะแล้วก็มีไข่นะครับราดข้างบน เหมือนไข่คนอ่ะ อืม อืม อร่อย จานนี้ราคาแปดร้อยเยนนะครับส่วนจานโซบะนะครับ
เจ็ดร้อย
จานโซบะก็ประมาณเจ็ดร้อยเยน สองจานพันห้าร้อยเยนเอง เท่าเท่าไหร่วะ ประมาณสองร้อยกว่าบาทอ่ะ อืมอร่อยดี อืม ชามก็ใหญ่อยู่นะหนึ่งว่าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกชิ้นแบบหกชิ้นแบบใหญ่ๆแบบเต็มชามเลยครับเนี่ยแบบดูดิ เนี่ย ชิ้นแบบเต็มชามเลย อืม อืม ไงอร่อยไหม
อร่อย โซบะอร่อย หนาวมากเลยอยากกินร้อน
อืม ก็คือร้านนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆนะมันมีประมาณแบบประมาณสิบโต๊ะเท่านั้นเอง เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟแบบ เอ่อชาร้อนก่อนเลยนะครับจริงๆมันมีน้ำเปล่าด้วยนะก็คือบอกเขาได้ว่าจะเอาน้ำร้อนเฮ้ยเป็นชาเขียวร้อนหรือน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เมนูที่เนี่ยมีแบบไม่เยอะเหมือนกันประมาณ เอ่อเท่าที่ดูเมนูมั้งประมาณยี่สิบเมนูได้มั้ง อืม ก็หลักๆก็จะมีข้าวกับพวกอุด้งอะไรพวกเนี้ยครับ ก็อันนี้จะเป็นเหมือนผักดองมั้ง อืม อืม นี่มื้อแรกของวันเลยนะ อืม
อืม ชื่นใจว่ะ ไข่แม่งนุ่มแบบไข่ไข่คน อืม
ไม่ชิมไข่กู
อันนี้เป็นไข่ของ เมนูอุด้งอะครับ
โซบะ
เออโซบะโซบะ อันนี้เป็นไข่ของโซบะนะครับลองชิม อืม
หวาน
ไข่มันหวานมันเหมือนฟองเต้าหู้เลยอะแต่มันเป็นไข่นะ
お降りのお客様は、押しボタンでお知らせの上、前のドアからお降りください。カードをご利用のお客様は、車両前方、運転士側のカード読み取り機をご利用ください。
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดฮงคันจินะครับ ก็จะเป็นวัดที่มีเจดีย์อยู่ด้านหลังนะครับ ที่ตรงนี้เป็นจุดที่คนนิยมเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ ก็เนี่ยคนเยอะมากเลย เนี่ยให้ดู เราเดินผ่านคนเยอะมาก เขาจะมายืนรอถ่ายรูปกันตรงนี้เต็มไปหมดเลย ก็วิธีการมาตรงนี้นะครับ จริงๆนั่งรถไฟจากตัวอาราชิยามะนะครับ ก็นั่งมาประมาณรวมๆแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็มาต่อรถ รถเมล์สาย สองศูนย์เจ็ด อีกประมาณ สองสาม ป้ายนะครับ ก็แล้วก็เดินมานิดเดียวถึงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศแถวนี้ให้ดูนะครับ โอเค
เขามาเดิน
ตอนนี้นะครับกำลังจะมาทำแหวน เอ่อกันนะครับ ก็จริงๆที่นี่เขาเป็นเหมือนร้านที่แบบว่าเขาจะ เอ่อให้เหมือน modify แหวนอะเองนะครับ ก็อย่างแรกเลยนี่ถ้าดูตามใบนี้นะครับเขาจะมีประมาณ หก ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะคุณจะต้องเลือกว่าจะเอาแบบ เอ่อเป็นโลหะแบบไหน มีเงินมี gold มี brass นะครับ แล้วก็ขั้นที่สองนะครับก็จะต้องเลือกเอ่อขนาดของแหวนนะครับ
Yeah.
เลือกขนาดของแหวนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องเลือกว่าจะเอาดีไซน์แบบไหนนะครับ มีแบบวงรีวงเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ แล้วก็เบอร์สี่นะครับ ก็จะต้อง เลือก surface นะครับ
Maybe I change this.
ว่าเป็น shiny เป็น matte เป็นแบบเป็นแบบด้านไหม
はい、いってらっしゃいです。
นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น matte ก็คือจะเป็นด้าน glitter
So cute.
star ก็มีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยจะให้เห็น ตัวเนื้อของแหวนอยากได้แบบไหนนะครับ เลือกได้ แล้วก็สามารถเลือกตัว อักษรที่จะใส่เข้าไปในแหวนได้ด้วยนะ
Wow. Very cute. That's okay.
Just one?
ตอนนี้นะครับก็คือเขาพยายามจะตีแหวนให้ เอ่อเหมือนมันเข้าล็อกอยู่นะครับ
Thank you for waiting. And I check size, please.
โอเค
いらっしゃいませ。
โอเค
Okay. Right.
อืม โอเค
Okay, thank you.
โอเค
いらっしゃいませ。
This design to finish shiny.
โอเค
โอเคครับก็อันนี้นะครับจะเป็นร้านแหวนนะครับที่เรามาทำนะครับชื่อโตะนะครับเวิร์กช็อปจริงๆเข้าไปทำเองก็ได้นะแต่ของเราเราเลือกให้เขาให้เขาทำให้นะครับจริงๆมันเลือกได้ว่าจะทำเองหรือให้เขาทำให้นะครับวิธีเดินมาทางเดินทางมาร้านเนี้ยนะครับก็มาจากวัดเอ่อตัวเจดีย์เมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอร้านอยู่ตรงขวามือนะครับมาไม่ยากมาไม่ยากเดี๋ยวแปะ map ไว้ให้เห็นเลยนะครับมาได้นะครับแล้วก็แถวเนี้ยมีร้านขายอาหารขายของฝากอะไรเงี้ยตลอดทางเลยหาไม่ยากโอเคนะครับโอเคครับก็เมื่อกี้นะครับเข้าไปทำร้านแหวนกันมาเนี่ยแหวนก็อ่าทำมาสองคนนะครับแหวนก็คือเข้าไปเลือกอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือเข้าไปเลือกเอ่อ
แบบ
แบบเลือกเลือกประเภทเลือกแบบเลือกเอ่อเอ่อหน้าผิวของมันนะแล้วก็เลือกว่าจะสลักลายอะไรใส่อักษรอะไรนะครับเลือกไซส์อะไรพวกเนี้ยก็เข้าไปแล้วเมื่อกี้เราไปนั่งทำแป๊บเดียวเนาะประมาณ
เลือกไซส์ ห้านาที
ห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยไม่เกินก็สองคนทำประมาณสิบนาทีแหละไม่เกินนะครับแล้วก็เท่าไหร่ทั้งหมดก็ประมาณ ห้าพัน กว่าเยน
ห้าพันสองร้อย
ก็ประมาณพันกว่าบาทได้แหวนสองอันนะครับก็เออก็แปลกดี
เปิดประสบการณ์
<laughs> ก็มาลองทำสนุกสนุกนะครับก็เออเดี๋ยวร้านมันชื่ออะไรเดี๋ยวแปะแปะเออ
แกนโตะแกน
เดี๋ยวแปะ
ถ้าอ่านไม่ผิด
เดี๋ยวแปะแมปให้ดีกว่านะพอบอกบอกไม่ถูกเหมือนกันร้านชื่อ
นี่นะ
ไอ้ใบนั้นอยู่ไหนร้านชื่ออะไร
ชื่อแกนโตะนี่
อ่าโอเคครับนี่นี่ร้านชื่อนี้นะครับก็เออเขามีที่โอซาก้ามีที่เกียวโตมีที่ฮิโรชิมาคารุอิซาวะนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะแปะเดี๋ยวพยายามจะแปะ map ไว้ให้นะครับก็ก็มาทำวัน Merry Christmas นะครับก็สนุกสนุกโอเคโอเคครับเดี๋ยวแปะ map ไว้ให้แล้วเผื่อใครอยากลองมาทำกันก็ทำได้นะครับสนุกดีโอเคตอนนี้นะครับเราอยู่โซนที่กำลังจะไปจากตรงเจดีย์เมื่อกี้ก็คือเรากำลังจะไปวัดน้ำใสนะครับก็เนี่ยบรรยากาศโคตรดีเลยตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วด้วยบรรยากาศดีมากแล้วก็ร้านแหวนเมื่อกี้นะครับก็จะเยื้องๆกับ Starbucks ที่เป็นร้านแบบไม้ๆนิดนึงนะครับโหบรรยากาศโคตรดีเลย โอ้ ขึ้นตรงนี้โคตรสวยเลย แต่ให้ดูด้านหลังนี้โคตรสวยเลย แต่ทางขึ้นนี่สวยมาก โอ้ยสวยจัง โหต้องขึ้นบันไดเยอะเลยวะ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านปลาดิบนะ ชื่อร้าน อันนี้คือชื่อร้านนะ อ่านไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่เดี๋ยวแปะเอ่อแปะจะแปะ location ไว้ให้ก็คือร้านเนี้ยจะเป็นพวกปลาดิบทั้งหลายแหละนะครับก็ดูเนี่ยอย่างอันเนี้ย ก็จะมีเอ่ออะไรนะอูนิเนาะแล้วก็แซลมอนสับทูน่าอ่าแล้วก็แซลมอนแล้วก็ไข่แซลมอนนะครับก็ประมาณ สองพัน กว่าเยนแต่ก็มันจะมีราคาแบบ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย เยนก็มีนะครับเป็น หนึ่งพัน ต้นๆอ่ะพันเยนอ่ะ รวมถึงจริงๆมันมีแบบเนี่ยจริงๆ เมนู จริงๆเมนูที่เนี่ยเยอะมากนะก็เนี่ยมีตั้งแต่แบบพันสองพันเยนไปเลยนะนะครับ ก็ยังจะมีพวก มีพวกข้าวอะไรพวกเนี้ยแต่มัน มันไม่ เหมือนร้านนี้มันจะเน้นมีอุด้งก็มีนะพอมีอยู่แต่แค่ร้านเนี้ยน่าจะเน้นพวกปลาดิบอะไรเงี้ย แล้วก็ที่จะบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไร เป็นอันเนี้ยเป็นร้านที่เคยมากินแล้วหลายครั้งแล้วครับก็เลยยังชอบอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ เนี่ยมันจะมีน้ำจิ้มไอ้ไอ้น้ำจิ้มที่กินกับปลาดิบอะเขาใส่ เอ่ออะไรนะ
วาซาบิ
เขาใส่วาซาบิมาให้เลยนะครับก็คือแบบ ต้องเขย่านิดนึงแล้วแบบราดบีบราดโอ้โหแบบ ขึ้นจมูกเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราสั่งตอนเนี้ย เราสั่งเมนูนี้ไปหนึ่งอันเนาะเมนูนี้ แล้วก็สั่งเมนูไหนอีกนะ อันนี้ปะ
ใช่
อืมสั่งสองอันนี้ไป ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงนะครับอร่อยไหมนะ นี่ถึงมาขนาดมาซ้ำรอบที่สามแล้วนะ
Wasabi inside the big bottle soy sauce.
อ่าโอเค
Please shake before use.
Thank you.
โอเค sure thank you มาแล้วครับอาหารของเรา
น่ากินมาก
นี่อันแรกจานแรกจานที่สอง
อันนี้คือที่ห้าร้อยห้าสิบที่เธอสั่งไง
เหรอ
เยอะนะดูดิ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเยนนะ
ใช่
เยอะอยู่นะ
อืม
อ่ะอันนี้อะไรวะ
อันนี้ของเธออะ
โอเค มาเดี๋ยวกินให้ดู
เดี๋ยวมาลองกัน เขาบอกว่าให้เช็คก่อน
อืม
แล้วค่อยราดลงไป เพราะว่าเขาผสมวาซาบิแล้ว จะมาลอง อันนี้เป็นทูน่าไข่แซลมอน และปลาแซลมอน
โอ้โหอันนี้โคตรน่ากินเลย
มาลองกัน
ตักเลย
อิตาลากิมาจะกินแล้วนะ อืม
เป็นไง
สดมาก แบบ original อืม เยี่ยม
ชอบช่ำๆกินแบบช่ำๆสะใจ ขอลองที่ อันนี้คืออะไร
ปลาหมึกปะ
นี่เป็นปลาหมึกนะ อืม
เนี่ย
อืม กรึบๆด้วย
อ
อืมื
ม
อันนี้ทูน่าทูน่าสับ เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยอะข้างใต้
อืมเป็นไง
อืม อร่อยมาก ส่วนจานนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบเยนเท่านั้น มันมีทุกอย่างเลยนะแต่มันแบบอย่างละนี้อย่างละหน่อยแต่เราเรา
อืม
กินอันนี้ก่อนขอให้ช่ำๆ เฮ้ยต้องเขย่าก่อนดิ อืมต้องกินแบบนี้แหละสะใจ กินทูน่านี่ทูน่าชิ้นก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยชิ้นก็ประมาณเนี้ยใหญ่อยู่ อืม อืม
The best
อร่อยไหม
อร่อยมากหมดเลยเน่ะหมดเลย
นี่นะครับก็ ทูน่าสับ ทูน่าสับ อืม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเอ็นหอยนะ กรอบ
ไม่ใช่หอยเชลล์เหรอ
น่าเป็นหอยเชลล์ว่ะ มันไม่กรึบเท่าเอ็นหอยอ่ะ ส่วนอันนี้ ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้อ่ะหมูหรือ
วัวไหม
หมูหรือทูน่าวะ ทูน่าแบบเคียวอ่ะ น่าเป็นทูน่าว่ะ อืม ส่วนอันนี้จานห้าร้อยอ่ะ จานที่จานห้าร้อยห้าสิบเยนเนี่ยทูน่ามันก็ชิ้นแต่เล็กนิดนึง
คุ้มเนาะ
แต่ก็ให้มาสองชิ้นนะแต่แม่ง แต่แม่งให้ทุกอย่างมาบอกเลยว่าคุ้มเต็ม ได้กินทุกอย่าง
เออสั่งข้าวละสิบสองชามอะ
อืม คุ้มจริง อร่อยมาก ไว้เดี๋ยว อาจจะไปหาของหวานกินต่อนะครับ แล้วก็จริงๆวันนี้น่าจะหมด คลิปเราก็น่าจะหมดแค่นี้เนาะก็ไปเที่ยวมาพอสมควรแล้วแล้วก็เหนื่อยมากด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันต่อนะครับ ก็ ลากันไปด้วยคลิปนี้แล้วกัน และนี่ก็คือหน้าร้านนะครับที่เราเข้าไปกินมาเมื่อกี้นะครับผมก็จะเห็นเมนูอยู่ข้างหน้าแล้วประมาณนึงแล้วก็นี่ เมนูห้าร้อยห้าสิบเยนนะครับสุดยอดมากแม่ง คือแม่งไม่ได้น้อยอ่ะ ตรงปกอยู่นะตรงปกอยู่ เธอเป็นไงบ้าง
สุดยอดเต็มสิบ
เต็มสิบเลยเหรอ
เอาไปเลยสิบเออ
<laughs> สิบเลยเหรอ โอเคชอบอะไรบ้าง
ชอบความสดของเอ่อวัตถุดิบน่ะ
อืม
ที่ที่นี่กินจะเป็นแบบพวกแบบ ไข่แซลมอนอะไรเงี้ยกัดไปคือแบบ กรึบ
นี่หรอ
แล้วก็ทูน่าก็หวานหวานเนี่ย
ยังไม่ได้ชิมเลยไข่แซลมอน
เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวร้านถัดไปนะโทษที
อ๋อมาช็อปกุ้งกูไปด้วย